เชื้อไวรัสโคโรนาได้ถูกตั้งชื่อขึ้นมาจากลักษณะพื้นผิวไวรัสที่คล้ายมงกุฎ ซึ่งมักจะแฝงตัวอยู่ในสัตว์ป่า เช่น ค้างคาว และได้แพร่กระจายเข้าสู่ตัวกลางก่อนที่จะติดเชื้อในมนุษย์ จากการวิวัฒนาการและการกลายพันธุ์ ท้ายที่สุดได้เกิดการแพร่กระจายจากคนสู่คน ซึ่งสาเหตุหลักของการติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นี้ มาจากการแพร่กระจายจากผู้ติดเชื้อโดยถ่ายทอดผ่านละอองฝอย และการสัมผัสกับผู้ป่วย บางครั้งผู้ติดเชื้อจะไม่แสดงอาการ ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญเลยค่ะ ที่ทำให้เกิดการแพร่เชื้อต่อผู้อื่นได้ทุกเพศทุกวัย ในปัจจุบันยังคงมีข้อจำกัดในการศึกษาเกี่ยวกับเชื้อไวรัสนี้ แต่จากความรู้ของเชื้อไวรัสซาร์ ซึ่งมีโครงสร้างรอบนอกที่มีส่วนประกอบที่เรียกว่าสไปค์ที่คล้ายกันนั่นเอง ทำให้เชื้อไวรัสนี้สามารถมีชีวิตอยู่ได้มากถึง สาม วัน ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม ต่อจากนี้จะขอเสนอวิธีป้องกันตัวจากการติดเชื้อกันค่ะ เริ่มต้นด้วยการสวมใส่หน้ากากอนามัยเมื่อออกจากบ้าน วิธีการสวมใส่หน้ากากนั้น เริ่มจากจับหน้ากากในส่วนที่มีก้านโลหะให้อยู่ด้านบน แล้วหันด้านที่มีสีออกด้านนอก ดึงหน้ากากให้ครอบจมูก และด้านล่างปิดที่คาง กดบริเวณส่วนกลางของก้านโลหะให้โค้งรับกับสันจมูก และสุดท้ายปรับตำแหน่งหน้ากากให้พอดีกับใบหน้าค่ะ ถุงมือและแว่นตานิรภัยยังไม่จำเป็นสำหรับการสวมใส่ในชีวิตประจำวันนะคะ ลำดับที่สอง การล้างมือบ่อยๆ ควรล้างมือหลังจากกลับมาจากสถานที่สาธารณะ หลังจากการไอหรือจามใส่มือ หลังจากการถอดหน้ากาก ก่อนการรับประทานอาหาร และหลังจากจับสิ่งของที่สกปรก ซึ่งการล้างมือที่ถูกวิธีเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะ ขั้นตอนง่ายๆดังนี้ค่ะ ขณะที่มือกำลังเปียก ให้ใช้เจลทำความสะอาดมือหรือสบู่ถูให้รอบมือ ถูฝ่ามือ ด้านหลังฝ่ามือ พร้อมกับถูซอกนิ้วด้วยนิ้วมือเป็นเวลา สิบห้า วินาที แล้วล้างออกด้วยน้ำไหล เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ลำดับที่สาม น้ำยากำจัดเชื้อเป็นสิ่งที่จำเป็น ทำความสะอาดผิวด้วย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ ทำความสะอาดสิ่งของที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ กุญแจ ลูกบิดประตูด้วยนะคะ แอลกอฮอล์หรือน้ำยาที่มีส่วนผสมของคลอรีนก็ได้ค่ะ แต่ระวังนะคะ อย่าใช้น้ำยาฆ่าเชื้อที่แตกต่างชนิดกันในเวลาเดียวกัน ไม่เช่นนั้นอาจก่อให้เกิดสารอันตรายได้เลยค่ะ นอกจากนี้ควรทำการระบายอากาศในห้องด้วยนะคะ เช่นการเปิดประตูหรือหน้าต่าง สองถึงสาม ครั้ง ครั้งละไม่ต่ำกว่า สามสิบ นาที ซึ่งการใช้เครื่องปรับอากาศแบบส่วนกลาง อาจเป็นสาเหตุของการแพร่กระจายเชื้อโรคได้ค่ะ ดังนั้นควรหยุดการใช้เครื่องปรับอากาศแบบส่วนกลาง หรือลดการใช้งานระหว่างที่มีการระบาดจะดีที่สุดนะคะ แล้วถ้าหากคุณคือผู้ติดเชื้อ อาการของแต่ละบุคคลนั้นจะแตกต่างกันออกไปค่ะ และบางรายอาจไม่แสดงอาการด้วยนะคะ ซึ่งบางครั้งอาการที่แสดงออกมานั้นอาจเกิดมาจากหลังช่วง หนึ่งถึงสิบสี่ วัน แต่ส่วนใหญ่แล้วอาการจะแสดงออกมาในช่วง สามถึงเจ็ด วันค่ะ อาการที่พบได้จะมีอาการไข้ ไอแห้ง เวียนศีรษะ และอาจมีอาการคัดจมูก น้ำมูกไหล เจ็บคอ ปวดกล้ามเนื้อ และท้องเสียร่วมด้วยค่ะ การตรวจความผิดปกติจากการทำ ซี ที สแกนช่องอก ก็อาจพบความผิดปกติได้ในบางรายค่ะ
ผู้ที่เข้าข่ายอาการดังกล่าว สามารถได้รับการตรวจวินิจฉัยโรคได้ สาม วิธีค่ะ หนึ่ง การตรวจโดยใช้หลักการ Real Time Fluorescent Quantitative อาร์ ที พี ซี อาร์ Assay เพื่อตรวจหาไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สอง การตรวจหาลำดับพันธุกรรมจากบริเวณที่ทราบโครงสร้างของเชื้อไวรัส และ สาม การตรวจหาแอนติบอดีที่จำเพาะต่อเชื้อไวรัสจากเลือด
แต่ถึงแม้ว่าคุณจะมีอาการดังกล่าว ก็อย่าเพิ่งตื่นตระหนกไปนะคะ คุณควรไปพบแพทย์เพื่อทำการตรวจประเมินก่อน ซึ่งส่วนใหญ่หากได้รับการตรวจติดตามอย่างถูกต้องแล้ว การป่วยขั้นรุนแรงมักเกิดขึ้นได้ยากแล้วล่ะค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ อย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารถูกสุขลักษณะ ดื่มน้ำสะอาด งดทานเนื้อสัตว์ป่า ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และใช้ชีวิตแบบคิดบวกกันนะคะ เชื่อว่าเราจะผ่านพ้นวิกฤตการระบาดของโรคไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นี้ไปด้วยกันค่ะ